Action แล้วเหรอ ส้นตีนอีอ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เอ่อ Chokokill Channel นะครับ ไอ้สัสมึงจะหิวเนี่ยมันถึงไหนอ้าวกุญแจหล่นโทษที ครับวันนี้เราจะมาทำอาหารให้ คุณเซอร์กินได้กินครับ ไม่ใช่เซอร์ครับ ไอตัวนี้มันชื่อไอตอแหลนะครับ มึงจะอ้อนกูไปถึงไหน อ๋อ มือกูมีปลาแห้งถุย เอาละครับ วัตถุดิบที่เรา นี่เราจะมาทำอาหารให้ เจ้าเซอร์กับเจ้าตอแหลกันนะครับ อืม มึงจะเดินเลียแข้งเลียขากูไปถึงไหน ไอ้ตัวนู้นเอา มึงเป็นสตีนอะไรมึง มานี่ อ่ะวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมนี่ ก็มีนี่ครับ นี่แซนด์วิชโรแมน สั่งซื้อได้ตามเอ่อตลาดน้ำตลาดนัดชั้นนำทั่วไปนะครับ ถุย ต่อไปครับ มาม่า เฮ้ย อันนี้กูกิน ปลาบดแห้งที่ถืออยู่นี่นะครับ นี่ ไอ้ส้นตีน แล้วก็เงาะกระป๋องครับ ไม่ใช่นี่หว่า วัตถุดิบที่เราต้องเตรียมในการทำในวันนี้ก็มี ถุยสองสองอย่างสัตว์ เหี้ย เอาละครับวันนี้เราก็จะมาทำแซนด์วิชโรมานให้ พอพอ พอพอ เราจะมาดูวิธีการทำนะครับ นี่นะครับ บิดออกมาครับ หักปลาเป็นสองชิ้นครับ มึงบ่นอะไรของมึง นี่ครับเราก็จะบิด เราก็จะได้ โทรศัพท์กู โทษทีครับมันเกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้ครับ เกือบพังแล้ว ครับเราก็จะได้ปลาบดแห้งอย่างนี้นะครับ ไส้ชั้นนำทั่วไป แล้วก็เราก็ทำอีกชิ้นนะครับ นะครับ นี่ครับ มึงทำโคตรเละเลยสัตว์ ครับสามารถติดตามหาชมได้ที่ Facebook เฟซ ถุย ครับเราก็จะได้ปลาสองชิ้นแบบนี้ ไอสัตว์ใครขึ้นสตรีนนี่อะไรวะ แม่งเอ้ยโอเคเราก็จะได้ปลาสองชิ้นแบบนี้นะครับ ชิ้นหนึ่งน่ากินชิ้นน่ากินถุย ครับ เราก็จะรอให้ น้องเหมียวมากินนะครับ นี่ครับ กินเลยครับ คนละชิ้นครับ โอ้โหแม่งโคตรโรมานแซนด์วิชโรมานครับ เดี๋ยวจะไอตัวนั้นมันกินอยู่ มันกินเป็นสังกะตายเลย ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ ไอ้เตย มึงกินนี่มันกินเร็วๆเลยสิ ไม่คุ้มค่ากับอาหารที่กูทำมาเนี่ย ด้วย skill ที่กูมีอยู่เนี่ย เข้าใจไหม แค่นั้นแม่งกินแต่ปลาแต่แซนด์วิชกู กูสั่งเอาไว้จะกินตอนเช้าแม่งเอ้ย เอาเอาแดกเข้าไปเอา อืมมึงรู้ไหมว่ามันแพงไหมเนี่ย สุดท้ายกูสาจัดใส่จานอย่างดี จานส้นตีน มึงไม่ต้องมาดมจานเลยทำเป็นรู้ดี อ่า ต้องขออภัยเมื่อกี้นะครับที่กล้องทำหล่นไว้ครับ เพราะไอ้ <laughs> ใครมันไม่รู้ผีมันอำนะครับผีมันอำโทษทีครับกล้องหล่นนะครับนึกว่าแตกไปแล้ว ไอ้เหี้ยนี่แม่งกินแซนด์วิช ส่วนนั้นแม่งกิน ตีนเนี่ย มึงเอ้ยแม่งกินจนข้นเลย ถามว่าคุณรู้สึกไงครับคุณคุณตอแหลครับ เฮ้ย กูถามมึงตอบเด้ เนี่ยอยู่เนี่ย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 เฮ้ยเฮ้ย